Hello, good evening everybody. How are you doing? สบายดีไหมคะ คลิปนี้นะคะ ครูส้มจะพาพวกเราไปฝึกแต่งประโยคที่ใช้โครงสร้างที่เบสิกที่สุด วันนี้คัดมา 20 โครงสร้างด้วยกันค่ะ ใครที่เข้ามาดูแล้วแชร์ไว้ฝึกได้เลย เพราะการันตีได้ว่าบทเรียนแบบนี้จะทำให้คุณฝึกคิดเป็นภาษาอังกฤษได้เร็วขึ้นถ้าแล้วถามว่ามันดียังไง ก็เวลาสื่อสารคุณก็จะสื่อสารได้เร็วขึ้นตามไปด้วย แต่ข้อแม้ก็คือต้องคิดตาม และต้องไปฝึกออกเสียงด้วยนะคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวครูจะไปเริ่มที่โครงสร้างแรกเลยค่ะ ที่เตรียมมานะคะ โครงสร้างแรกหรือที่ง่ายที่สุดก็คือโครงสร้าง SV ถ้าขึ้นชื่อว่า SV เนี่ยมีประธานและกริยาจบเลยนะคะ ไม่จำเป็นต้องประธานกริยากรรมเสมอไปนะคะ ประธานกริยาใช้ได้เลยอ่ะยกตัวอย่างเช่น ฉันยืนอยู่ตรงนี้ทุกเช้าอาจจะเป็นที่ที่มารอรถบัสใช่ไหม ครูให้เวลา 7 วิค่ะ I stand here every morning. I stand here every morning นั่นเองค่ะ เก่งมากอ่ะประโยคที่ 2 ถ้าจะบอกว่า คุณนั่งอยู่ตรงนั้นทุกวันเลยนะ You sit there every day เห็นไหม You sit เนี่ยคือ SV ส่วน there ไม่ได้ถือเป็นกรรมนะคะ แต่เป็นส่วนเติมเต็มของประโยคเฉยๆนะที่นี้เป็นพวก adjective ที่มาบอกว่านั่งอยู่ตรงไหน เห็นไหมเป็นเหมือนสถานที่หรือจุดตำแหน่งนะคะ หรือถ้าอยากจะบอกว่าเขานอนห้องนี้ทุกวันเลยจะได้ว่ายังไง เขานอนห้องนี้ทุกวัน He sleeps in this room every day. He sleeps in this room every day นะคะ เอาล่ะ โครงสร้างต่อไปถือเป็นโครงสร้างที่ 2 แล้ว ประธานกริยากรรม ถ้าจะบอกว่า ฉันใช้โทรศัพท์ของเขา จะได้ว่ายังไงคะ เพิ่งใช้มา I used his phone. I used his phone just now. และได้สังเกตการเปลี่ยน tense ตรงนี้นะ use แปลว่าใช้ แต่คราวนี้เติม d เข้าไปเป็นช่องที่ 2 ใช่ปะ Used, used. I used his phone just now คือเมื่อกี้นี้เพิ่งไปใช้โทรศัพท์เขามา หรือเขาเพิ่งซื้อ iPhone 13 จะได้ว่ายังไงคะ เขาเพิ่งซื้อ iPhone 13 มา โอ้ออกใหม่แล้วต้องรีบซื้อทันทีเลย Buy bought bought เลือกใช้คำไหนตรงนี้เลือกใช้ให้ถูกนะ ช่องที่2เพราะซื้อมาแล้วใช่ไหมเป็นอดีตกาลเขาเรียกว่า past simple ใช่ไหม He bought a new iPhone หรือ he bought an iPhone 13 He bought an iPhone 13 นั่นเองค่ะนะใครตอบถูก ส่งเสียงด้วยนะบอกครูเม้นบอกด้วยว่า I got it right หรือ I nailed it ถ้าตอบถูกนะคะเอาล่ะข้อต่อไปค่ะถ้าจะบอกว่า เขาชอบหมาเป็นคนรักหมาจะได้ว่ายังไงเขาชอบหมาเขารักหมา รักหรือชอบตรงนี้ ใช้คำว่า like หรือ love ถามว่าจะเอาตัวไหนระหว่าง like likes love loves เลือกให้ถูก ถ้าประธานเป็น he she it อันนี้เคยบอกไว้ในหลายๆคลิปมาก่อนหน้านี้แล้วใช่ปะถ้าประธานเป็น he she it เนี่ยกริยาที่ตามหลังต้องเติม s ในกรณีที่มันเป็นจริงทั่วไปนะคะความเป็นจริงทั่วไปเพราะ s ตรงนี้มันย่อมาจาก does ใช่ปะก็คือ he does like dogs she does like dogs นี่คือประโยค บอกเล่าปกตินะคะแต่คราวนี้สามารถรวบได้เป็น he likes dogs she likes dog he loves dogs นั่นเองค่ะนักเรียนคะส่วนสุนัขตรงนี้เราต้องเติม s ลงไปเพราะเราพูดถึง หมูหมูหมาหมาทั่วๆไปว่าเขาเนี่ยเห็นหมาตัวไหนก็ตามไม่ได้เจาะจงนะคะเห็นหมาตัวไหนวิ่งผ่านเนี่ยเป็นต้องแบบโอ้ยชะเง้อมองว่าเป็นคนรักสัตว์ไง เราจะเติม s แบบนี้เสมอนะคะรักหมูรักหมารักแมวใช่ไหม He loves dogs he likes dogs นั่นเองค่ะนะคะคราวนี้ถ้าเกิดจะผันเป็นปฏิเสธว่าเขาไม่ได้รักหมาเลยนะอย่าเอาหมาไปใกล้เขานะเขาเป็นคนที่ไม่ชอบนะฮะจะได้ว่ายังไงคราวนี้ทำเป็นปฏิเสธค่ะ ไม่ต้องคิดเยอะแล้วเมื่อกี้ครูส้มได้แตกกระจายร่างมาดอกให้แล้วก็คือ likes ครูส้มแตกกระจายออกมาเป็น does like คราวนี้ในประโยคปฏิเสธเนี่ยเราจะเอา does ไปซ่อนอยู่ไม่ได้นะคะ does มันต้องโผล่มาในกรณีที่เป็นปฏิเสธนะคะก็จะได้ not เอาไปแทรกไว้ถามว่าเอา not ไปแปะไว้ตำแหน่งไหนคะในประโยคนี้ เอาไว้หลัง does นะคะ does not ย่อเป็น doesn't he doesn't like dogs he doesn't love dogs she doesn't like dogs she doesn't love dogs นั่นเองค่ะเอาล่ะตอนมาถึงตรงนี้แล้วเนี่ยใครยังผิดผิดถูกถูกบ้างหรืออยากจะแก้มือใหม่ไหมเอาโจทย์ข้อต่อไปทำเป็นประโยคคำถามค่ะว่าเขาชอบอาหารไทยหรือเปล่า ทำเป็นประโยคคำถามแล้วคราวนี้ตัว does นี่แหละที่จะเป็นตัวเอก เอาไปไว้ส่วนไหนของประโยคฮะ ได้ไหม ลุ้น เอา does ไว้หน้าประโยคได้เลยนะคะ Does he like Thai food? Does he like Thai food? Like ตรงนี้ไม่เติม s แล้วเพราะอะไร does แย่งไปอยู่แล้วใช่ปะเอาไปอยู่กับ does แล้วเป็น does แล้วเราก็จะไม่แปะ s ซ้ำซ้อนอีก จะไม่ใช่ does he likes เด็ดขาดนะคะ Does he like Thai food? ส่วน food ตรงนี้ไม่ต้องเติม s นะ ไม่เหมือนเคสของ dogs เพราะว่าอาหารตรงนี้ฝรั่งบอกว่าเป็นถือให้เป็นนามที่นับไม่ได้นะคะ เป็นอาหารไม่ได้เอามานับ ไม่ได้เอามาใส่เป็นจาน แต่เป็นหมวดหมู่ของอาหารในแต่ละชาติก็คือ Thai food Indian food Western food นะคะ นอกจากคุณจะทำเป็น dish คุณเติม es เข้าไปนี่เป็นนามที่นับได้นะคะ Thai dishes นะคะ Many dishes are here นั่นเองค่ะ เอาล่ะ เดี๋ยวไปโจทย์ข้อต่อไปแล้วนะคะ ถ้าเกิดเราเป็น pattern ต่อไป ประธานกริยากรรมตรงและกรรมรองประธานกริยากรรมตรงกรรมรอง อย่าเพิ่งไปสนใจอะไรกรรมตรงกรรมรอง ครูขอให้โจทย์ไปเลย ให้จะบอกว่า เอาคำตอบมาให้ฉันเดี๋ยวนี้เลย คล้ายๆเป็นประโยคเหมือนคำสั่งนะ เอาคำตอบมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ให้คำตอบกับฉันตอนนี้เลย นี่สั่ง ไม่ต้องคิดนาน ไม่ต้องคิดนาน เอาคำตอบให้ฉัน โครงสร้างของการบอกว่าให้อะไรกับใครนะ give ตามด้วยคนแล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่ต้องการ give someone something นะ give someone something ดังนั้นข้อนี้จะได้ว่า give ฉันคืออะไร me หรือ I ให้เวลาคิด 5 วิ Me หรือ I ฉัน give me เพราะว่า I เนี่ยเอาไว้ใช้ขึ้นต้นประโยค มันเหมือนเป็นประธานใช่ไหมมันเป็นคนกระทำแต่คราวนี้ถ้าเกิดเป็นกรรม ฉันเนี่ยจะเป็นคนรับคำตอบจากคุณ เราก็ใช้เป็นกรรม เลือกใช้เป็นกรรมนะคะก็จะเป็น give me an answer give me an answer นั่นเองค่ะนะดังนั้นเราก็จะไม่แปลแบบตรงๆว่าให้ฉันคำตอบ ตรงนี้มันมีความหมายเหมือนกับ give an answer to me นั่นเองค่ะ แต่ทีนี้เรามาดูกันว่าตัวไหนเป็นกรรมตรง ตรงไหนเป็นกรรมรองนะคะ กรรมรองตรงนี้คือตัวฉันนะคะ ส่วนกรรมตรงเป็นตัวกรรมสิ่งที่โยนให้ฉันจริงๆเลยคือตัวคำตอบใช่ไหมโยนคำตอบให้ฉันสิ ดังนั้นตัวเนี้ยคือกรรมตรง โครงสร้างก็จะเป็นแบบนี้นักเรียน give ตามด้วยกรรมรอง แล้วก็ตามด้วยกรรมตรง แต่ไม่ได้สอนให้ท่องแบบนี้นะคะ ก็คือจำไว้เลยว่าเอาอะไรให้ใคร ก็คือเอาอะไรให้ใครเนี่ยคือเอาตามด้วยคนแล้วก็ตามด้วยสิ่งของที่จะให้นะคะ ยกตัวอย่างที่2นะคะ ถ้าจะบอกว่าเขาซื้อดอกไม้ให้เธอ เขาซื้อดอกไม้ให้เธอ เดี๋ยวครูส้มใบ้ให้คำว่าซื้อเนี่ย to buy ซื้ออะไรให้ใคร ใช้เหมือนกันเลยกับเอาอะไรให้ใคร buy กับ give ถ้าเกิดในเรื่องของมีกรรมตรงกรรมรองเรียงลำดับเหมือนกัน ดูซิจำได้ไหม ถ้าจะบอกว่าเขาซื้อดอกไม้ให้หล่อน1ดอก จะได้ว่าไง ตั้งประโยคให้ว่า he แล้วที่เหลือยังไงคะ He buy bought bought เอา bought ตัวไหน เอา buy หรือจะเอา buy ไปใช้ เอามาเล่าให้ฟังขณะนี้คือมันผ่านมาแล้ว สมมติว่าเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านมาแล้ว เราใช้ช่องที่2ก็คือ bought verb 2 นะคะ He bought her a flower นั่นเองค่ะ เห็นไหม เขาซื้อหล่อนตามด้วยดอกไม้ คือจริงๆก็คือ he bought a flower for her นั่นเองค่ะ แต่คราวนี้จะบอกว่าเขาซื้อให้หล่อนทุกวันเลย เขาซื้อดอกไม้ให้หล่อนทุกวันเลย วันละดอก จะได้ว่ายังไง เป็นเรื่องของปกติกิจวัตรทั่วไป จะเลือก buy ตัวไหน buy bought bought บางคนบอกคำตอบมันไม่มีในนี้ค่ะเพราะจริงๆแล้วนะคะ ช่องที่1เนี่ยจริงๆมันผันได้2รูปก็คือ buy กับ buys แล้วแต่ว่าประธานมันเป็นตัวไหนใช่ปะทวนกันหน่อยไหม I you we they ใช้ประธานไม่เติม s ประธาน he she it ตามด้วย buys ตัวนี้ก็จะเป็น he buys her a flower every day. He buys her a flower every day นั่นเองค่ะ โอเค คราวนี้ทำเป็นประโยคคำถามนะคะว่าเขาซื้อดอกไม้ให้หล่อนทุกวันหรือเปล่า จะได้เป็นยังไง 5 วิค่ะเอาอะไรไปแปะไว้หน้าประโยค เหมือนเดิมใช่ไหม verb ช่วยเนี่ย does มันมาเพื่อช่วยเหลือให้ทำเป็นประโยคคำถามได้ verb ช่วย does นี้มันมาเพื่อช่วยเหลือให้ทำเป็นประโยคปฏิเสธได้ ส่วนประโยคบอกเล่า he buys แบบนี้ does แฝงเข้าไปได้เลยนะคะ ตัวนี้ก็จะเป็น does he buy her flower every day? Does he buy her a flower every day? สังเกตเสียงลิงก์ตรงนี้นะคะ does he แต่ถ้าเกิดพูดเร็วนะคะ จะได้ยินเสียงลิงก์เป็น does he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  buy her a flower ไปฝึกนะคะ practice more on this okay pronunciation linking sound linking sound นะคะ เสียงลิงก์กันนะคะ แต่คราวนี้เราไปดูแพทเทิร์นของประธานกริยาแล้วก็ส่วนเติมเต็ม ส่วนเติมเต็มตรงนี้ไม่ได้ถือเป็นกรรมยกตัวอย่างเช่น ฉันเป็นครู จะได้ว่ายังไง ฉันเป็นครู I am a teacher ถ้าว่า teacher ตัวนี้เป็นกรรมถูกฉันกระทำไหม ก็ไม่ มันคือคนคนเดียวกันด้วยซ้ำใช่ไหมนี่ก็ตัวฉัน และนี่ก็เป็นครู ดังนั้นตรงนี้เราเรียกว่าส่วนเติมเต็มของประโยคนะคะ ยกตัวอย่างต่อไป ถ้าจะบอกว่าเขาเป็นนักปั่นจักรยาน ระดับชาติจะได้ว่าไงคะตรงนี้นักปั่นจักรยานเดี๋ยวไปเปิดเอาเองนะครูจะเฉลยให้อีก 5 วิ Cycle cycle ที่ว่าปั่นจักรยานใช่ไหมคราวนี้เติม ist เข้าไปเป็นนักปั่นนะคะ cyclist cyclist อะไรที่เป็นระดับชาติเราใช้คำว่า national นะ He is a national cyclist ได้เลยนะคะ เอาล่ะ โครงสร้างต่อไปนะคะ ถ้าอยากจะบอกว่ามันเค็มเกินไปจนฉันกินไม่ได้ ดังนั้นประโยคนี้เนี่ยเราจะใช้ so เค็มเกินไป that ฉันกินไม่ได้ It's so salty that I can't eat. It is so salty that I can't eat เห็นไหม so ตามด้วย salty salty เป็น adjective ใช่ไหม that ตามด้วยประโยคคือฉันกินไม่ได้ I can't eat นั่นเองค่ะ คราวนี้ตาเรานะคะ ถ้าเราจะบอกว่ามันแพงเกินไปจนฉันเนี่ยไม่มีปัญญาซื้อได้หรอก แพงก็คือเดี๋ยวไว้ให้ expensive มีปัญญาซื้อได้ afford it งานของเราขออ่ะให้เวลา 10 วิอ่ะขอคนละประโยคค่ะ มันแพงเกินไปจนฉันไม่มีปัญญาซื้อมันได้หรอกว่าไง It is expensive ได้หรือยัง expensive แปลว่าแพง แต่อาจจะซื้อได้ก็ได้ แต่เขาบอกแพงจนเกินไปเอาอะไรมาขยาย เลือกเอาระหว่าง too expensive กับ so expensive. It's so expensive that I can't afford it เห็นไหมตัวนี้ใช้เป็น pattern so จุดๆ that ได้เลย It's so expensive that I can't afford it คือมันแพงเกินไปจนฉันไม่มีปัญญาซื้อได้นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ประโยคต่อไปนะคะ ถ้าเราอยากจะบอกว่ามันยากเกินไปจนฉันอยากจะยอมแพ้ จะได้ว่ายังไงอะสมมติเป็นข้อสอบนะคะที่คิดว่าโอ๊ยมันยากเกินไป จนฉันตอนนี้ฉันอยากจะยอมแพ้แหละ จะได้ว่าไง ยากให้ใบ้ไหม difficult ยอมแพ้ give up quit รอได้รอได้ It is so hard, it is so difficult ได้ไหม It's so hard ก็เป็น pattern so that ใช่ไหม It's so hard, it's so difficult that I want to give up. It's so difficult that I want to quit นั่นเองค่ะ อ่ะ ต่อไปนะคะ ถ้าจะบอกว่ามันมืดเกินไปจนฉันมองไม่เห็นนะคะ มืดมากซะจนมองไม่เห็นจะได้ว่ายังไง จะเป็น too dark หรือ so dark ตรงนี้ pattern มันมาเหมือนเดิมใช่ไหมก็คือ so that อยู่ก็เอา dark ไปเติมลงไปได้เลยนะคะ ก็คือ It's so dark that I can't see anything. It's so dark that I can't see anything. Can't ตรงนี้มาจาก cannot นั่นเองค่ะ เอาล่ะ ฝึกแต่งประโยคกับครูส้มโจทย์ข้อสุดท้ายนะคะ โจทย์ข้อสุดท้าย ถ้าอยากจะบอกว่าคลิปนี้มันดีมากจนฉันต้องแชร์ต่อ จะได้ว่ายังไงคะมาเร็วมาเร็ว คือดีจริงไง เพราะพาแต่งประโยคใช่ไหมคะ พาแต่งประโยคจับเวลา จะได้ว่าไง มันดีมากจนฉันต้องแชร์ ไม่แชร์ไม่ได้แล้วอ่ะให้10วิค่ะ ดีคำศัพท์พื้นๆใช่ไหม good good ได้หมดเลย ใครจะ good ก็ได้ good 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 โอเค แล้วแต่ความพอใจนะคะ แต่ pronunciation ต้องให้ถูกต้อง ก็จะได้ This video is so good that I have to share นะ This video is so good that I have to share. Share อะไรก็ share it, share this video นั่นแหละนะคะ ถ้าคิดว่าได้ดูไปแล้วได้ฝึกตามครูส้มนะคะ นั่นแหละคุณมาถูกทางแล้ว เพราะนี่คือกระบวนการคิดที่คุณจะสร้างได้ด้วยตัวเองนะคะ ดังนั้นเอาไว้แค่นี้ก่อนคลิปนี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้า ชอบใช่อย่าลืมไลค์แชร์แล้วก็ไปกด subscribe ใน YouTube แล้วก็ Facebook ติดดาวเอาไว้ TikTok Instagram ก็มีนะคะที่ English Fit and Firm ค่ะสำหรับคอร์สออนไลน์การแต่งประโยคนะคะ คอร์สใหญ่ของเรานะคะ 1,990 ทำอะไรได้บ้าง อยู่ได้ทั้งชีวิตค่ะ และเป็นเนื้อหาตอนนี้มากกว่า 50 ชั่วโมงแล้ว แล้วก็อีบุ๊กอีก ของแถมเพียบ ของแถมจัดเต็มมาก ปังไม่ไหวแล้วนะคะ จัดได้ถ้าเกิดใครต้องการที่จะเริ่มตั้งแต่ปูพื้นฐาน แล้วก็ต่อยอดไปสู่การฝึกแต่งประโยคเอาไว้สื่อสารนะคะ วันนี้ไว้แค่นี้ก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย